ฮัลโหลครับทุกคน Good morning ครับ สวัสดีครับทุกคนก็ไอนิ channel นะครับ วันนี้ก็ มาทำ vlog หนึ่งวันครับ ตอนนี้ก็ พอตื่นนะครับ ตอนนี้เวลา เมื่อคืนนอนดึกนิดนึงแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีแสง ตอนนี้เวลา 8:31 นาทีนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ร้านค้านะครับ ต้องไปอยู่ร้านนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ร้านกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เดินจากบ้านไปร้านค้านะครับ โอเคครับนี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปร้านค้ากันนะครับ ก็จะมีน้องเนนโกยยางอยู่นะครับ นี่นะครับน้องเนน ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องผมเองครับ โอเคนะครับนู่นร้านค้าแล้วเราจะเดินไปร้านค้า แล้วก็ไปกินข้าวในบ้านพี่นะครับ นี่นะครับก็ถึงร้านค้าแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณวนิดา เสร็จแล้วครับ นี่ก็เคยนะครับ อันนี้ก็พี่ขายหมูปิ้งนะครับเมื่อเช้า โอเค ครับเดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินหมูปิ้งแล้วก็นั่งดูหนังกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ก็กินหมูปิ้งกินน้ำอะไรเสร็จหมดเลยนะครับ ต่อไปก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ก็ต้องอยู่ร้านเลยนะครับนี่ครับ นี่ไม่แน่อาจจะมี ต้องย้อมผมกลับด้วยนะทุกคน ขอโรงเรียนก็จะเปิดแล้ว ถึงไม่เปิดก็ต้องยอมกลับเพราะเดี๋ยวอาจจะเรียนออนไลน์อายเพื่อน ย้อมผมสีทองไปเรียนมาทุกคนเท่ไม่ไหว โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาอยู่ร้านนะครับ ประจำการที่ร้านครับ ขอตั้งกล้องก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ ไปเราคิดว่าเราน่าจะย้อมผมกลับนั่นเลยนะครับ วันนี้ก็ คือไม่รู้จะไปไหนด้วยก็อยู่ร้านก็คือย้อมผมกลับให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับ ก็เราก็ไปเอายาย้อมผมไอ้มันเป็นสีอะไรวะทุกคนเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดู นี่นะครับ อันนี้เลยนะครับ มันคล้ายๆกับยาสระนะครับผมก็รักแม่มาครับหวังตอนนี้แม่ไม่อยู่ด้วยนะครับก็รักกันเลยครับ เดี๋ยวขอพาเก็บก่อนนะ โอเคครับ เราก็ได้ไปเทมาแล้วก็ใส่ถ้วยอะไรเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ กลิ่นหอมเหมือนบราวนี่เลยครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาย้อมเองเลยนะครับ คือวันนี้สมุนยังไม่มาทีนะครับ ทีมงานนะครับ นอนไม่ตื่นนะครับ นี่นะครับ ลูกอมนะครับ อันนี้เราก็ไปลักมานะครับ เดี๋ยวเราจะกินไปทำไปนะครับ โรงเรียนก็จะเปิดแล้วครับทุกคน สาวสาวขี่ซาเล้ง มันจะติดหัวไหมวะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เต็มหัวแล้วนะครับ ก็เป็นสีดำแล้วนะครับ กลับเอาเป็นคนเดิมแล้วครับ ไม่ใช่รูปหลังละ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ไม่รู้ต้องไว้กี่นาทีนะครับ อันนี้น่าจะต้องลงซ้ำนะครับ ผมว่าถ้าล้างแล้วก็น่าจะเป็นทองทองนะครับ เขาไม่บอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอตอนล้างผมนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ประมาณ กี่ไม่รู้นะครับ ไม่ได้จัดนะครับ แต่มันก็ดำเลยนะครับ ก็จะล้างออกเลยนะครับ โอ้โห กู๊ดไนท์ครับ ผมทอง เอ้ย ไม่ใช่กู๊ดไนท์ดิ ต้องอำลาครับ ผมทอง เจอกันใหม่เทอมหน้า โอเคครับ โอ้โหดำดีสีไม่ตกครับ โอ้ด้านข้างติดสีนิดนึงครับ เดี๋ยวไปเอาผ้าขนหนูนะครับ โอเคครับก็อยู่กับหมาบ้านะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายกับ iPad นะครับ เดี๋ยว ตั้งผมกล้องผ้าก่อนหาผ้า เช็ดกับเสื้อมันนะครับ อย่าผมดำแล้ว เดี๋ยวนะ ผมดำแล้วนะครับทุกคน เราจะต้องสระผมนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสระผมก่อนนะครับ ตั้งกล้องไม่ได้เลย ตั้งบนโถส้วมก็ได้นะครับ โอเคครับผมทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวปิดประตูก่อนโอเค เดี๋ยวเราก็สระกันหน่อยนะไม่ใช่สระเลยครับล้างดิครับ นุ่มมากครับนุ่มลื่นยันหัวครับ ผ้าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวต้องย้อมอีกทีนึงนะครับเพราะด้านบนยังทองทองอยู่นะครับ หล่อไม่ไหวอ่ะ ย้อมทีเดียวติดอะครับ ของดีจริง วันที่นี้โรงเรียนก็เปิดแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ย้อมกลับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ โอ้โหทุกคน ด้านบนตรงนี้นะครับยังเป็นสีทองอยู่นะครับ โอเคครับโอ้โหดำดีนะครับดำดีสีไม่ตกเลย ติดยันหนังหัวลื่นปืน นี่นะครับตัวนี้เลยครับ แม่ผมขายอะครับซื้อได้ครับจะส่งปลายทางครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปไดผมก่อนเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรให้ถ่ายก็จะถ่ายนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณ 4 โมงนะครับ เป็นวันเดียวนะครับ ที่ผมถ่ายเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังไปในเมืองนะครับ ไปโรงพยาบาลสุราษฎร์นะครับ ก็พาแม่ไปหาหมอนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ถึง 18 แล้วครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวก็เดินทางไปนั้นนะครับ ไปในเมือง โอเค ก็นี่ฝนก็ตกนะครับ นี่ครับฝนตกนะครับ ตอนนี้กำลังเติมมันอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าถึงโรงพยาบาลอะไรเราค่อยถ่ายอีกทีนึงนะครับ
ที่รักปีแกไม่ได้ซักที่ผ้าก็ไม่ได้ซักเลย รถที่ลานจอดรถโรงพยาบาล ดีไม่รู้พูดแบบนั้นนะ เอากันนะเดียว
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากโรงพยาบาลเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังกลับบ้านนะครับ
ถ้าของเท่าก็มีจะต้องจ่ายเป็นหมื่นแบบนี้เลย
ก็ประมาณนี้นะครับ วอล์ก 1วันของเราก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
เห็นไหม แกไปทำโรงพยาบาลนู่นรามานี่ก็
ขอบคุณครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับโอเค
แกที่ก้อนไป